มันจะกินไข่ไดโนเสาร์
โอ้ ไซเรนเฮดขโมยไข่ไดโนเสาร์แล้วหยุดนะพวกเจ้าจะมาขโมยไข่ฉันไม่ได้ไดโนเสาร์มาแล้ว กระโดดแทง จึก โอ้โหโดดใส่ไซเรนเฮดเลยเย้อะไรเนี่ยมันมีอีกแล้วเนี่ย
ไฟแดงยา
โอ้โห
ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้น้องธันธันมีพี่กวินมาเล่นด้วยนะคะโอ้ธันธันมีของเล่นอันใหม่ด้วยนะนี่มีอะไรดูสิ
ทหาร
อ๋อมีทหารนะ
มีแบบว่า
สุนัขดมกลิ่นไงสุนัขดมกลิ่นของทหารนะ
ไอ้ปืนตรงนี้ด้วยเห็น มีปืน
อ๋อมีของทหารนะอ่ะพี่กวินเลยเอาแกะเลยแกะเลยโอ้ มาแล้วแกะดูเลยมีอะไรบ้างเนี่ยนะอ่ะพี่กวินช่วยแกะพี่กวินช่วยแกะ โอ้โห
ว้า ว ไม่มีรู
อ้าว
อู้
โอ้โหช่วยกันแกะสองคนเลย
ต้องประกอบด้วยนะเนี่ย นี่
อ๋อไหนดูซิไหนดูซิ
ปืน โอ้มีทหาร
โอ้มีทหารด้วยนะ
มีหมาป่า
นี่ทหารนะอ๋อนี่อะไรปืนเหรออ๋อปืนทหารอ๋อมีพี่ทหารด้วยนี่มีสองตัว
หมาป่า
อ๋อ
ชนะตอน
ไอ้สุนัขดมกลิ่นโอเคทหารมาเลย โอ้นายตรงนี้มันแปลกๆแล้วเนี่ยมันมีเนินอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ จริงด้วย
เราใช้แม็คโครขุดกันไหม
ดีนะ
มาลุยเลย
ชักคันใจมาก
โอ้ทหารมาพร้อมเลยสองคันเอาลุยเลยโอ้โหเจออะไรอะ
โอ้คืออะไรอ่ะโอ้นี่ไงไดโนเสาร์
โอ้
นี่ไงไดโนเสาร์โอ้
โอ้
ย
ได้ไข่ไดโนเสาร์คนละฟองเลยครับโอ้ไซเรนเฮดมาแล้วโอ้
มันจะกินไข่ไดโนเสาร์
โอ้ ไซเรนเฮดขโมยไข่ไดโนเสาร์แล้วหยุดนะพวกเจ้าจะมาขโมยไข่ฉันไม่ได้ไดโนเสาร์มาแล้ว ไดโนเสาร์มาแล้ว ไซเรนเฮดจะมากินไข่ของข้าไม่ได้ โอ้ยไซเรนเฮดเอาอะไรมาใส่หัวเนี่ยนะไซเรนเฮดมีอะไร
เลือดเลือด
อ๋อเลือดนะโอ้โหมีเลือดด้วยโอ้โห ไดโนเสาร์กระโดดขึ้นมาจ้าโอ้ไซเรนเฮดไดโนเสาร์กัดไซเรนเฮด โอ้ยโอ้โหสู้กันใหญ่แล้วครับระวัง
ส่งเสียงวูดออดออดออด
โอ้ ไดโนเสาร์แก้วหูแตกแล้ว ตายไปแล้วหนึ่งตัว ไดโนเสาร์ตัวใหม่มาแล้วจุ้ง จุ้ง ว้าไดโนเสาร์กระโดดกัดไซเรนเฮดกัด โอ้โหไซเรนเฮดเลือดออกเลยจมดินเลย โอ้โหตัวใหม่มาเลยอะไซเรนเฮดอะไรเนี่ย
หัวลูกตา
โอ้โหหัวเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยกัดไดโนเสาร์แล้วโอ้ยไดโนเสาร์ตัวใหม่ ยอดจุง โอ้จุงตัวนี้มีเขาด้วย กระโดดแทง จึก โอ้โหโดดใส่ไซเรนเฮดเลยเย้ชนะแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยมันมีอีกแล้วเนี่ย
ไฟแดงยา
โอ้โห หัวไฟแดงกระโดดทับไดโนเสาร์เลย
เพราะไฟแดงคือ
โอ้โห
สัญญาณร้าย
อะไรนะ
ไฟแดงคือสัญญาณร้าย
สัญญาณร้ายเหรอโอ้พี่กวินก็มีไซเรนเฮดด้วยเหรอโอ้โหมี2ตัวเลยโอ้โหนี่มาลุมแม่เลยนี่นะโอ้ยแม่จัดการไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาเลยว้า ข้าไม่กลัวหรอกเจ้าไซเรนเฮด2ตัว
ไฟเขียวไฟแดงแล้ว
ว้าข้าตัวใหญ่กว่าเสร็จข้าแน่
ตัวใหญ่
พี่กวินสู้แล้วหัวไฟแล้วหัวไฟแล้ว
โอ้ยจ้า ยิบลูกตา
ร้ายกาจนักนะพวกเจ้าโอ้ลุมข้านี่นาเจ้าสองคนลุมข้าได้ยังไง โอ้ไดโนเสาร์ค่ะไซเรนเฮดเลยว้าว โอ้โหร้ายกาจอะร้ายกาจ2ตัวเลยอะช่วยด้วยคุณฮักช่วยข้าด้วยข้าโดนไดโนเสาร์เฮ้ยไม่ใช่ข้าโดนไซเรนเฮด2ตัวลุมข้า แม็คโครมาช่วยค่ะน้องๆแม็คโครถมไซเรนเฮดเลยตุ้มตุ้มเอาไซเรนเฮดมาไซเรนเฮดมา
ซ่อนซ่อนสีมันซ่อนสีมันซ่อน
ตุ้ม โอ้ไซเรนเฮด3ตัวเลยนี่นานั่นน่ะ
ฟิง
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรนั่นน่ะ
ฟื้นคืนชีพเพื่อน
โอ้โห ตายแล้วคุณฮักเจอศึกหนักแล้ว3ตัวเลยทีนี้ไซเรนเฮดโอ้โห4ตัวเลยทีนี้แบบนี้ต้องเจอกับข้าพลังคุณฮักยาดโอ้โหไซเรนเฮดมา4ตัวเลยยาด โอ้โห โอ้โหทหารแบกซากไซเรนเฮดไปเก็บครับทุกคน
นักก็นัก
แบกซากไซเรนเฮดไปใส่รถบรรทุกโอ้โหกี่ตัวเนี่ย โอ้แย่แล้วรถบรรทุกเหมือนจะเก็บซากไม่พอแล้วครับ เอ้ารถบรรทุกเหยียบหัวไดโนเสาร์ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยช่วยด้วย
โอเคฉันจะช่วยนายออกมาเอง
แจ๋วเลย
ยาฮ
โอ้โหูซากไซเรนเฮด <laughs> โอ้โห อันนี้เพลงอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เพลงอะไรเนี่ย โอ้โห
ทัน ไซเรนเฮดเคยเห็นไซเรนเฮดบินไหม
โอ้ไซเรนเฮดบินโอ้ โอ้ โอเคค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย